เจโซเขาได้แล้ว นี่
เก็บหลักฐานนะคะทุกคน
มิ่นมะขามของเจโซเขานะคะ
มันบ่ออก
แซ่บ
เนาะ
นั่นนั่นนั่น อืมยั่วๆจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
วันนี้ก็ จะพาไปกินผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ มื้อนี้สิพาไป ลักบักขามกับบักลำไยกันจ้า
บ้านเขาก็เหมือนบ้านเรานะคะ
แต่คือว่า พ่อมองได้เขาก็จะไปอัน ปีนไปเด็ดกินเลยเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ
อ่ะสิพาไปเบิง
ไปกันเลย
ไป นี่นะคะ ดูโฉมหน้าของทุกคน <laughs> สิไปลักบักลำไยบัก
ไป
บักอันบักขามเขาเจ้าเลยค่ะนี่ ดูหน้าขโมยไปนะคะนี่
<laughs> ไป
ไปติดตามสองสาวไป
ไปเลย
คุณนะคะ คุณเบิงเบิง อัน พร้อมซ้ำกันปันเหล็กสิบเอ็ดเลยเนาะสองคนนี่ นี่เด้อค่ะทางทางสิ สิไปหา
เราเจอเราเจอแล้วนะคะ อย่างหนึ่ง
เจอแล้วค่ะ เราเจอกันแล้วอย่างหนึ่ง
เบิงเบิงเบิง แทนแทนแทนนี่ค่ะ
นี่ค่ะบากลำไย
เห็นบ่เห็นลำไยบ่คะนี่
นี่จ้ะ
ไม่ดกบ่
ดกดกเลย เด็ดกินได้ไหมอ่ะ
กินเลย
ลำไยธรรมชาติทุกคน ลูกเล็กจะหวานมาก
อืม
เนื้อเยอะใช่ไหมคะ
สุด ไม่ไม่ เม็ดเยอะ
เฝ้าเฝ้าเด็ดเอาเด้อเดี๋ยวข้าเจ้าสิมา <laughs> อันซุ่ม ซุ่มมาขโมยกินบักลำไยข้าเจ้าก็เสียงดังกระดอกกระเดียเนาะ
ออกกากากเลย
<laughs> ตาเบิ่งเด้อเบิ่ง อันสงสัยเพิ่นย้าน เอาเก้าอี้มาปีนเอาพร้อม เพิ่น
เอาวะ เอาปุ่มวะ
เอาดิ
อาทิตย์หยิบอันนี้ให้หน่อยมันใหญ่
ไป ขึ้นไป ส่งหน่วยกระต่าย
อาทิตย์ลูกใหญ่ อะ
กินเก็บไว้เอง
อันนี้ลูกใหญ่แต่ไม่เอาไม่ได้เนี่ย
โอ้ย
กระโดดเอากลัวต้นไม้เขาหัก
คือว่าผอมเพรียวหุ่นดีอยู่
มีอันนั้นไหมอ่ะ มีถุงไหม
เอาเป็นหักเอาแหมเกด นี่นะคะ เจโซเขาได้แล้ว นี่
เก็บหลักฐานนะคะทุกคน
เฝ้าเฝ้าเด็ดเฝ้าเด็ดข้าเจ้าสิมา <laughs> ต้นไม่สูงมากนะคะดู
เราก็เลยจัดการเลยนะ
ของหนูค่ะ
ผู้จอยผู้น้อยก็กินหน่อยๆ
บอแมนค่ะหยิบมาถึง
<laughs> ผลงานของเจ๊อ้วนกับเจ๊ผอม
ทุกคนไปไปกันเลย ตอนนี้เราก็จะเดินกลับไปที่รถกันนะคะ
นี่ <laughs> เราได้ลำไยแล้วนะคะเนี่ย
เริ่มได้
นี่ เราก็
จะเดินกลับค่ะ
จะไป จะไปหาไอ้นั้นต่อนะคะเนี่ย จะไปเอามะขามต่อ ไปแล้ว เดี๋ยวเจ้าของเฮียนมันจะมา ไปก่อนนะจ้า นี่ค่ะ วิธีสอยมะขาม นี่นะคะ นี่นะคะ
ใจปุ่มไหน ปุ่มไหนใหญ่
นี่
แต่
นี่ นี่นี่
เนี่ย
เออ นั่นน่ะปุ่มเดียวหาหน่วยน่ะ
รวบรวบเลยวะ เดี๋ยวปุ่มเดียวหาหน่วย
นี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้ เออ นี่ล่ะ โอ้ย ถึงใจหลาย
มากับเฮา มากับเฮาเด้อ บอก
นี่นะคะ นี่ สองคน เป็นไดค่ะ เป็นได ซุ
หมดค่ะ
ซิมเบิ่งดู
โอเค
ตาหวานเลยเหรอ
เกลือ เกลือ เกลืออยู่นู่นน่ะ ไปเอาเกลือมา
แกะยังไงอะ
เกลือ
แกะยังไงอะ
กินมดเปียก
กินมะขามว่าเป็น
เหล้าโรบุรีกินมะขามปอกเปียก เงินมันหลาย
นี่คือเกลือ
นี่ค่ะ นี่คือวิธีมิ่นนะคะ มิ่นมะขาม
ต้องแงะใหม่ออกมานะ
ไหนเกลือ
นี่
อยู่ในถุงไหม
พริกเกลือแหม
เนี่ย
เออ
เนี่ยค่ะ
ให้ลพบุรีบนหลูจักกินเกลือเลย
ก็พูดแค่เกลือใครจะไม่รู้ กินเบิดเปลือกเลยบ่
โอ้ยหนอหนอหนอ สำหรับคลิปนี้ก็เราจะลาไปด้วยการมิ่นมะขามของเจโซเขานะคะ
มันบ่ออก
แบบ
ได้ปุ่มเดียว
อืม แซ่บวะ
อ่ะ
แม่
เฮ็ดอีหยังแนวนั้นเบิ่งดูเบิ่งมันจำเกลือ <laughs> จำไหม จำให้เพื่อนๆดูหน่อย
เฮ้ยมันเทิมตัวหนึ่งเลย
มันเทิมตัวมันแสบ
เนาะ
นั่นนั่นนั่น อืม ยั่วๆจ้า นี่จ้ะ
มาลักบักลำไยกับบักขามเขาเจ้าเขาเจ้าบอกว่า ไปลักเอาบักส้มงออยู่ทั้งพุ่น <laughs> อ้าวทำไมเอามาแค่นั้นนะ เจ้าของเขาเจ้าบอกว่าไปลักบักส้มงออยู่ไถนาเลยสัส ก็เลยว่า เมื่อย
กินก็เป็น
ไม่ค่ะ พริกพริกเกลืออ๋อพริกเกลือ แปลว่าตั้งใจมาลักอีหลีเลย
โอ้ยโย
นี่จะมากินโชว์ ยั่วๆส้มผัก
อืม บักลำไย
นัว เพราะเราใส่ผงนัวเยอะ แซ่บ ของฟรีนี่แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร
นี่ลำไย
พามากินลำไยกับขามจ้ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe and กระดิ่งด้วยนะคะ